要长相守，也要听此刻虫鸣。
ท่านโห สายมากแล้ว
ข้าปลุกเจ้าตื่นเหรอ ทำไมถึงเงียบล่ะ
รู้สึกราวกับความฝัน ไม่เหมือนเรื่องจริง
อืม อย่างนี้ยังเหมือนฝันอยู่ไหม
ท่านโหสายแล้ว
อืม นอนต่ออีกสักพักเถอะ
สายแล้วจริงๆนะเจ้าค่ะ
ท่านโห จะไม่ทันเวลาแล้วขอรับ
ท่านโหต้องเข้าราชการเช้าไม่ใช่เหรอ
ได้ งั้นเจ้านอนต่อเถอะข้าจะลุกละ
<laughs> ไม่นอนแล้ว ข้าจะทานอาหารเช้ากับท่านโห จากวันนี้ไปข้าจะทานอาหารเช้ากับท่านโหทุกวัน แล้วส่งท่านโหออกไปทำงาน
ก็ดี
เจ้าจ้องข้าแล้วยิ้มอะไร หน้าข้ามีอะไรติดเหรอ
อ๋อ บนหน้าท่านมีอักษร ตรงนี้ไง เขียนว่าท่านโหดีเหลือเกิน
อืมตรงชิง
อยู่ที่เธออยู่ที่เธอเออข้าผิดไปแล้ว
เจ้าทำหน้าไม่สบอารมณ์อ้างนู่นอ้างนี่
น่าจะเป็นนายหญิงเล็กหลานของเรือนคุณชายห้า
ข้าด่าเจ้าไม่ได้หรือไง
ไม่อาจมัดใจคุณชายห้าเพราะท่าและน้ำยาเองอะ
ลองไปดูสิ
ท่านไม่ควรมาระบายอารมณ์กับข้าสิ
เจ้า
ข้า
เจ้าลองพูดอีกทีสิ
ข้า
ทะเลาะอะไรกัน
ผู้หญิงสี่
พี่น้องคนกันเองพูดจากันดีๆก็ได้
พี่น้องอะไรกันน่ะมีบางคนพอเป็นนายหญิงเล็กแล้วก็วางท่ามาเจ้านาย วันๆเรียกใช้คนอื่นเป็นบ่าวไพร่ยังมีไมตรีต่อกันที่ไหนล่ะ
ฮูหยินสี่ท่านได้ยินไหมว่านางพูดอะไร ฮูหยินสี่ช่วยตัดสินด้วยฮูหยินห้าให้นางคอยปฏิบัติข้า ข้าแค่ตำหนินางไม่กี่ประโยคนางยังกล้ากระด้างกระเดื่อง
ท่านโกรธคุณชายห้าที่เมื่อวันไม่ยอมค้างคืนแต่ท่านไม่กล้าตำหนิคุณชายห้าถึงมาหาเรื่องข้า
เจ้ากล้าพูดแบบนี้กับข้าเหรอวันนี้ข้าจะเล่นงานเจ้าให้หลาบจำเลย
พอแล้ว ทะเลาะกันพอหรือยัง ถ้าเกิดปัญหาอะไรกฎสกุลสีไม่ไว้หน้าหรอกนะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็กลับไปเถอะ
เจ้าค่ะ
ฮูหยินฮูหยินห้าใจประเสริฐยกเสี่ยวเตี๋ยให้เสี่ยวหลัน คิดไม่ถึงพวกนางกลับก่อเรื่องวุ่นวาย
เกรงว่า นี่คือสิ่งที่ท่านหญิงตันหยางอยากเห็น